สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไทยนิวส์ออนไลน์เนี่ยไปติดตามข่าวสารจากต่างประเทศกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเนี่ยจะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ โดยคุณจิลแซนทอมเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่มีลักษณะเหมือนว่าจะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็หน้าต่างบานใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมหันออกมาทางด้านนอกถนนนะคะ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็มีการตระหนักถึงสายตาแปลกๆ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ เวลาเราทำอะไรอยู่แล้วมันเหมือนจะมีคนสังเกตมองอยู่เนี่ย มันจะรู้สึกใช่ไหมคะ ทุกครั้งเธอบอกว่าที่เธออาบน้ำเนี่ย มันมีคนเหมือนจะมีคนมอง ทำให้เธอเนี่ยคิดว่ากระจกหน้าต่างห้องน้ำแบบเป็นฝ้าทึบที่บ้านของเธอเนี่ย อาจจะมีการสร้างภาพเงาสุดเซ็กซี่ จนคนอื่นสามารถมองเห็นได้นั่นเองนะคะ เธอจะมีการตัดสินใจค่ะทดสอบอยากรู้ต้องทดสอบใช่ไหมคะทดสอบด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอของสามี ยืนอยู่กลางห้องน้ำในตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็เรียกได้ว่าน่าขำค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นของสามีนะคะ ต่อบทบาทการแสดงเนาะเขาเนี่ยได้มีการแสดงท่าทางกำลังอาบน้ำขัดตรงขัดตัวอยู่เลยค่ะ พร้อมกับมีการเต้นไปรอบๆนะคะ จนทำให้คุณจิวเนี่ยสังเกตว่ากระจกห้องน้ำที่บ้านเธอเนี่ยมันไม่ได้ทึบอย่างที่คิดค่ะเขาบอกว่าฉันรู้สึกเหมือนมีคนมองเห็นฉันได้ขณะอาบน้ำแม้ว่าจะเป็นกระจกฝ้าทึบก็ตาม ฉันจึงขอให้สามีเนี่ยแกล้งทำเป็นอาบน้ำอยู่เพื่อที่ฉันเนี่ยจะได้เห็นมันนะคะ แล้วก็เห็นความมุ่งมั่นของสามีขณะอาบน้ำแบบปลอมๆนั่นเองค่ะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วก็น่าประทับใจแบบสุดๆนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นอีก คุณจิวค่ะเลยมีการให้ลูกสาวของเธอนั้นเนี่ยไปลองยืนอยู่ข้างหน้าต่างอีกด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าในกลางคืนเนี่ยมันก็เห็นลางๆอยู่แล้วอะแต่ว่าตอนกลางวันนั้นค่ะมันยิ่งชัดแจ๋วยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ กระจกฝ้าทึบเนี่ยมันสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าลูกสาวของเธอเนี่ยสวมเสื้อยืดสีขาวแล้วก็กางเกงยีนนั่นเองนะคะ โดยหลังจากที่สาวจิวเนี่ยได้มีการโพสต์วิดีโอลงใน TikTok ที่ชื่อว่ามาม่า _จิว34เนี่ยนะคะทำให้เรื่องราวนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัล ที่มีผู้ให้ความสนใจมากถึง 17.9 ล้านวิวเลยนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นความตลกสุดฮาที่ชาว TikTok เนี่ยต่างขอให้คุณจิวนะคะทำคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับกระจกค่ะ มีหลากหลายคอมเมนต์เลยนะคะ บอกว่าสร้างภาพพระเยซูขนาดใหญ่ขึ้นสิ เพื่อให้ทุกคนที่กล้าดูถูกเนี่ยมันตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนบอกว่าหวังว่าเพื่อนบ้านเนี่ยจะจ่ายเงินอย่างดีนะคะสำหรับการแสดงในครั้งนี้ เพราะว่าโอ้โหเหมือนการโชว์สดเลยค่ะ เพราะว่าโอ้โหเห็นชัดมากเขาบอกว่าโอ้โหบางคนบอกว่าดูไม่เป็นส่วนตัวเลย นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบหน้าต่างในห้องน้ำฉันคิดว่า ตอนกลางวันเนี่ยมันจะมองเห็นได้น้อยลงแต่ว่าไม่เลยเพราะว่ากลางวันเนี่ยมันยิ่งเห็นชัดกว่าเดิมอีกนะคะบางคนค่ะบอกว่าฉันคงไม่สามารถที่จะพูดกับเพื่อนบ้านได้อีกเลยเพราะว่าก็คงจะอายนะคะบางคนก็บอกอีกค่ะว่าคุณไม่เห็นพวกเขาไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่เห็นคุณนะคะเพราะว่าโอ้โหอย่างกับหนังกลางแปลงค่ะเห็นชัดขนาดนี้หลายคนบอกอีกนะคะว่ากระจกฝ้าเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะกระจกที่บ้านของฉันเนี่ยก็มีกระจกแบบนี้เหมือนกันแต่เพื่อนบ้านเนี่ยขอให้ฉันปิดมันเพราะว่าลูกชายของเธอเนี่ยค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะสุดท้ายค่ะก็มีการบอกอีกนะคะว่าเอ๊ะทำไมสถาปนิกเนี่ยถึงยืนกรานว่าจะวางหน้าต่างไว้ตรงนี้นะในที่ที่มันไม่ควรอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรหรือเปล่าทำไมสถาปนิกเขาไม่รู้จักมาดูมาแลอะไรประมาณนี้นะคะหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่คุณจิวได้มีการโพสต์ไว้นะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะบ้านใครที่มีหน้าต่างแบบนี้อยู่บ้างหรือเปล่าคะระวังไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าถ่ายทอดสดไปให้สายตาทั่วประเทศทั่วโลกได้ดูนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะถ้าใครไม่สังเกตเห็นเนี่ยก็อาจจะผวาได้เหมือนกันค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม